ชีวิตของเรานั้นเต็มไปด้วยการกระทำและผลของการกระทำนั้น การกระทำใดก็ตามที่เราก่อ ไม่ว่าจะเป็นกายกรรม วจีกรรม หรือมโนกรรม ล้วนทิ้งร่องรอยแห่งกรรมไว้ และบางครั้งกรรมเหล่านั้นก็ผูกพันเราไปตลอดชีวิต จนบางครั้งนำมาซึ่งความทุกข์ที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ การตายทั้งกลม หรือการตายที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของความตายทางร่างกายเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงวิบากกรรมที่สะสมมาตลอดชีวิต และบางครั้งอาจมาจากกรรมที่ทำไว้กับผู้อื่น หรือแม้แต่ตัวเราเอง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง กรรมไม่เคยโกหก สถานที่แห่งความจริงของชีวิตและผลของกรรมค่ะ การตายทั้งกลมมักเกิดขึ้นกับผู้ที่ยังมีความยึดติดในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นความโลภ ความโกรธ ความริษยา หรือความหลงในอารมณ์ และความสุขชั่วคราว ความยึดติดเหล่านี้ผูกพันจิตใจและร่างกายไว้กับโลกอย่างแน่นหนา เมื่อเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น เช่น อุบัติเหตุร้ายแรง การฆาตกรรม หรือเหตุการณ์ทางธรรมชาติ ความตายที่เกิดขึ้นทันทีทำให้วิญญาณยังไม่สามารถปล่อยวาง และยังคงวนเวียนอยู่ในบริเวณที่เกิดเหตุ หรือติดตามผู้ที่เกี่ยวข้องกับกรรมที่ตนทำ เวรกรรมที่เกี่ยวข้องกับการตายทั้งกลม มักซับซ้อนและลึกซึ้ง เพราะมันไม่ใช่เพียงการกระทำเพียงครั้งเดียว แต่เป็นการสะสมของกรรมเก่าที่ยังไม่ได้ชำระ และกรรมใหม่ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน วิญญาณที่ตายอย่างกระทันหัน มักยังมีความคับข้องใจ ความกลัว ความเสียใจ หรือแม้กระทั่งความโกรธที่ไม่ได้ระบายออก สิ่งเหล่านี้ทำให้วิญญาณยังไม่สงบ และวนเวียนอยู่กับโลกมนุษย์ จนกว่าจะได้รับการชำระและปล่อยวางอย่างแท้จริง ผู้ที่ตายทั้งกลมหลายครั้งปรากฏในเรื่องเล่าต่างๆ ของผู้ที่สามารถติดต่อกับวิญญาณ หรือผู้ที่มีประสบการณ์เหนือธรรมชาติ พบว่ามักมีลักษณะของความไม่สมบูรณ์ในจิตใจ บางคนยังยึดติดกับทรัพย์สิน ความรัก หรือความแค้นบางอย่าง บางคนยังโกรธหรือเสียใจต่อการกระทำของผู้อื่น และบางคนยังอยากแก้แค้น การยึดติดเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทำให้เวรกรรมของเขายังคงดำรงอยู่ต่อไป ความตายทั้งกลมสอนให้เราเห็นคุณค่าของชีวิต และความระมัดระวังในการกระทำ เพราะเราไม่มีทางรู้ว่าเวรกรรมใดจะตามเรามาเมื่อใด และจะส่งผลต่อชีวิตของเราและผู้อื่นอย่างไร การกระทำของเราในวันนี้อาจกลายเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ หรือความไม่สงบในอนาคต ดังนั้นการใส่ใจในกายกรรม วจีกรรม และมโนกรรมจึงเป็นสิ่งสำคัญที่สุด เรื่องราวของผู้ที่ตายทั้งกลมยังสะท้อนให้เห็นถึงความไม่แน่นอนของชีวิต ไม่มีใครสามารถคาดเดาได้ว่าชีวิตจะจบลงเมื่อใด การตายที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันทำให้ผู้ที่ยังมีเวรกรรมผูกพันไม่ได้มีโอกาสทำความดีหรือขอขมาผู้อื่น การไม่สามารถแก้ไขหรือชำระเวรกรรมก่อนตาย เป็นสิ่งที่ทำให้วิญญาณเกิดความค้างคาใจ แล้ววนเวียนอยู่กับโลก ในแง่พุทธศาสนา เวรกรรมเป็นสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบต่อการกระทำของตัวเอง ไม่มีใครสามารถแก้กรรมแทนเราได้ การตายทั้งกลมเป็นบทเรียนอันทรงพลังที่สอนให้เราตระหนักถึงความไม่เที่ยงของชีวิต และความจำเป็นในการทำความดี การให้ทาน รักษาศีล เจริญสมาธิภาวนา และการทำจิตใจให้บริสุทธิ์ เป็นหนทางหนึ่งที่จะช่วยลดวิบากกรรม และเตรียมจิตใจให้พร้อมสำหรับการจากไป ผู้ที่ตายทั้งกลมและยังมีความผูกพันกับโลก มักปรากฏในลักษณะของวิญญาณที่อยู่ในบ้าน หรือบริเวณที่เกิดเหตุ พวกเขาอาจปรากฏให้เห็นในรูปของเสียง เสียงร้องไห้ เงา หรือแม้แต่ภาพลางๆของร่างกายที่ไม่ครบสมบูรณ์ การปรากฏเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากความสามารถพิเศษของมนุษย์ แต่การสะท้อนถึงความผูกพันและความค้างคาใจของวิญญาณ เวรกรรมที่ผูกพันชีวิตและความทุกข์ในกรณีการตายทั้งกลมมักซับซ้อน เพราะมันเกี่ยวข้องกับทั้งอดีต ปัจจุบัน และบางครั้งอาจเกี่ยวข้องกับคนหลายคน กรรมที่เกิดจากการร้ายผู้อื่น การโกหก การหลอกลวง หรือแม้แต่การละเลยต่อผู้อื่น ล้วนเป็นสาเหตุที่ทำให้วิญญาณไม่สงบ การเข้าใจและยอมรับว่าแต่ละการกระทำมีผลต่อชีวิตและหลังความตาย จะช่วยให้เราปรับวิธีการดำเนินชีวิตให้มีสติและมีความเมตตาต่อผู้อื่นมากขึ้น การปล่อยวางความยึดติดเป็นกุญแจสำคัญในการทำให้วิญญาณสงบ การยึดติดต่อสิ่งต่างๆในโลก ไม่ว่าจะเป็นความรัก ความแค้น หรือความอยากได้อยากมี ล้วนเป็นสิ่งที่ผูกพันเราไว้กับโลก การตายทั้งกลมเกิดขึ้นบ่อยครั้งกับผู้ที่ยังไม่สามารถปล่อยวางสิ่งเหล่านี้ได้ ความทุกข์และความกลัวจึงยังคงอยู่กับวิญญาณ สำหรับผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ เรื่องราวของการตายทั้งกลมเป็นข้อเตือนใจให้เราตระหนักถึงผลของกรรม การกระทำใดๆของเราล้วนมีผลทั้งต่อชีวิตปัจจุบันและอนาคต การทำความดี การให้อภัย การขอขมา และการทำจิตใจให้บริสุทธิ์ จะช่วยลดวิบากกรรม และสร้างสติให้เรามีชีวิตที่สงบและมีความหมาย
การตายทั้งกลมไม่เพียงแต่เป็นการสิ้นสุดของร่างกายเท่านั้น แต่ยังเป็นช่วงเวลาที่วิญญาณต้องเผชิญกับผลของกรรมที่ทำไว้ตลอดชีวิต การตายกระทันหันทำให้วิญญาณยังไม่สามารถปรับตัวหรือปล่อยวางได้ทันที ความทุกข์ ความโกรธ ความเสียใจ หรือความคับข้องใจในใจ ยังคงกักเก็บและสะสมอยู่ การไม่สามารถปล่อยวางนี้เองเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้วิญญาณยังวนเวียนอยู่กับโลกมนุษย์ ผู้ที่ตายทั้งกลมบางราย มีลักษณะของวิญญาณที่ติดอยู่กับสิ่งของ หรือสถานที่ที่ผูกพันในชีวิต เช่น บ้าน ที่ดิน หรือทรัพย์สิน ความอยากได้อยากมีเหล่านี้เป็นพันธกรรมที่ผูกวิญญาณไว้ทำให้พวกเขาไม่สามารถจากไปสู่ภพใหม่ได้อย่างสงบ หลายครั้งผู้ที่เคยกระทำผิดกับผู้อื่น หรือทำร้ายชีวิตคนอื่น วิญญาณของพวกเขาอาจยังวนเวียนใกล้ผู้ที่ได้รับผลกระทบ เพื่อเฝ้าติดตามและแก้แค้นตามกรรมที่ตนทำไว้ เรื่องราวของผู้ที่ตายทั้งกลม ถูกบันทึกในหลายวรรณกรรม และเรื่องเล่าพื้นบ้าน พบว่าเหตุการณ์เช่นนี้มักเกิดขึ้นกับผู้ที่ยังมีความโกรธ ความเสียใจ หรือความหลงในอารมณ์ชั่วคราว ความทุกข์ที่ยังไม่ระบายออกหรือยังไม่ชำระ เป็นตัวเร่งให้วิญญาณติดอยู่กับโลก ความกลัวต่อความตายเองก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้วิญญาณไม่สามารถปล่อยวางได้ ในทางพุทธศาสนา การเกิดใหม่หลังความตายไม่ได้ขึ้นอยู่กับการตายเท่านั้น แต่ขึ้นอยู่กับวิบากกรรมทั้งหมดที่สะสมมา กรรมดีและกรรมชั่วจะเป็นตัวกำหนดสภาพจิตและสภาพร่างกายของภพใหม่ การตายทั้งกลมจึงเป็นบทเรียนให้เห็นว่า การกระทำของเราในปัจจุบันมีผลต่อชีวิตและอนาคตอย่างแท้จริง การตายทั้งกลมบางครั้งสะท้อนถึงความไม่พร้อมของวิญญาณ การกระทำชั่วหรือการไม่สามารถชำระเวรกรรมก่อนตายทำให้เกิดความค้างคาใจและผูกพันกับโลก ผู้ที่สามารถทำความดี ทำบุญ รักษาศีล และทำจิตใจให้บริสุทธิ์ จะสามารถลดวิบากกรรม และทำให้วิญญาณสงบได้ แม้ว่าจะตายกระทันหัน แต่ความบริสุทธิ์ในใจจะช่วยให้วิญญาณผ่านพ้นความทุกข์ไปได้ การผูกพันกับความโกรธ ความเสียใจ หรือความโลภ เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้วิญญาณไม่สงบ ความโกรธทำให้วิญญาณไม่สามารถให้อภัยผู้อื่นได้ ความเสียใจทำให้วิญญาณยังจมอยู่กับอดีต ความโลภและความอยากได้ทำให้วิญญาณยังยึดติดกับสิ่งของในโลก การเข้าใจและตระหนักถึงความจริงของชีวิต การเกิดและการตาย จะช่วยให้เราปรับวิธีการดำเนินชีวิตให้มีสติ และไม่ยึดติดกับสิ่งใดมากเกินไป หลายครั้งที่วิญญาณที่ตายทั้งกลมปรากฏในรูปของเสียง รอยเงา หรือภาพลางๆ การปรากฏเหล่านี้สะท้อนถึงความผูกพันและความค้างคาใจ วิญญาณบางรายอาจยังคงพยายามสื่อสาร หรือเตือนผู้ที่มีชีวิตอยู่ เพื่อให้ตระหนักถึงผลของกรรม การเห็นหรือสัมผัสปรากฏการณ์เหล่านี้ไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาติที่ซับซ้อน แต่เป็นการสะท้อนถึงผลของการกระทำและความผูกพันของจิตใจ
เวรกรรมที่ผูกพันชีวิตและความทุกข์ของผู้ที่ตายทั้งกลม มักเกิดจากการกระทำทั้งในอดีตและปัจจุบัน การร้ายผู้อื่น การโกหก หลอกลวง หรือแม้แต่การละเลยต่อผู้อื่น ล้วนเป็นสิ่งที่วิญญาณไม่สงบ การตระหนักถึงความจริงนี้เป็นบทเรียนสำคัญที่สอนให้เราตระหนักถึงผลของกรรม และทำให้เราปรับปรุงการกระทำในชีวิตปัจจุบัน การปล่อยวางความยึดติด ความโกรธ และความเสียใจ เป็นกุญแจสำคัญในการทำให้วิญญาณสงบ การตายทั้งกลมเกิดขึ้นบ่อยครั้งกับผู้ที่ยังไม่สามารถปล่อยวางสิ่งต่างๆ ได้ การมีสติและการทำจิตใจให้บริสุทธิ์ก่อนตาย จะช่วยลดความทุกข์และทำให้วิญญาณสามารถเดินทางไปสู่ภพใหม่อย่างสงบ สำหรับผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ การเรียนรู้จากเรื่องราวของการตายทั้งกลม เป็นข้อเตือนใจให้เราตระหนักถึงผลของกรรม การกระทำของเราล้วนมีผลทั้งต่อชีวิตปัจจุบันและอนาคต การทำความดี การให้อภัย การทำบุญ และการเจริญสมาธิภาวนา เป็นหนทางที่จะช่วยลดวิบากกรรม และสร้างชีวิตที่สงบและมีความหมาย ชีวิตไม่แน่นอนและไม่สามารถคาดเดาได้ การตายทั้งกลมเป็นตัวเตือนใจให้เราใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวัง ใส่ใจต่อการกระทำของตน และทำจิตใจให้บริสุทธิ์ การเข้าใจความจริงของชีวิตและความไม่เที่ยง จะช่วยให้เรามีสติ มีความเมตตา และพร้อมสำหรับการจากไปเมื่อถึงเวลา เมื่อเราพิจารณาถึงเรื่องของตายทั้งกลม สิ่งที่เห็นได้ชัดคือความไม่แน่นอนของชีวิต ความตายสามารถเกิดขึ้นได้ทุกเวลา โดยเฉพาะผู้ที่ยังมีเวรกรรมผูกพันกับชีวิตและผู้อื่น การตายที่เกิดขึ้นทันที ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุหรือเหตุร้ายใด ๆ ล้วนสร้างความตระหนกและความเศร้าแก่ผู้ที่ยังอยู่ แต่สำหรับวิญญาณเอง การตายเช่นนี้ทำให้เกิดความไม่สงบและติดอยู่กับโลกมนุษย์ วิญญาณของผู้ที่ตายทั้งกลม มักจะยังคงวนเวียนอยู่กับสถานที่ที่พวกเขายังมีความผูกพัน เช่นบ้านเดิม สถานที่ทำงาน หรือสถานที่เกิดเหตุ เวรกรรมและความค้างคาใจที่ยังไม่ถูกชำระทำให้พวกเขาไม่สามารถหลุดพ้นไปสู่ภพใหม่ได้ง่าย ความกลัว ความเสียใจ และความโกรธ ล้วนเป็นแรงดึงดูดที่ยึดวิญญาณไว้กับโลก ในพุทธศาสนา เราเข้าใจว่าเวรกรรมคือผลของการกระทำ กรรมดีและกรรมชั่วที่เราทำไว้ ล้วนมีผลต่อสภาพชีวิตของเราและอนาคต การตายทั้งกลมเป็นสัญญาณเตือนใจว่าเราควรระมัดระวังการกระทำในทุกๆวัน การทำความดี การให้อภัย และการทำจิตใจให้บริสุทธิ์ เป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยลดผลกระทบจากเวรกรรม ผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ สามารถเรียนรู้จากเรื่องราวเหล่านี้เพื่อปรับปรุงชีวิตของตน การตระหนักถึงความจริงของชีวิต ความไม่เที่ยง และผลของกรรม จะช่วยให้เราดำเนินชีวิตด้วยสติ มีความเมตตา และไม่ยึดติดกับความทุกข์หรือความโลภ การทำบุญและเจริญสมาธิภาวนา จะช่วยให้จิตใจของเราเข้มแข็ง และพร้อมสำหรับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด ผู้ที่ตายทั้งกลม บางรายยังคงวนเวียนอยู่เพื่อแก้แค้น หรือทำให้ผู้อื่นได้รับผลของกรรม การกระทำเหล่านี้เป็นผลโดยตรงของความโกรธ ความเสียใจ และความอยากได้อยากมีที่ยังไม่ได้ระบายออก การเข้าใจและปล่อยวางความโกรธและความแค้น เป็นหนทางหนึ่งที่จะช่วยให้วิญญาณสงบและหลุดพ้นจากพันธกรรม การตายทั้งกลมยังสะท้อนถึงความสำคัญของการทำจิตใจให้บริสุทธิ์ และการทำความดีในชีวิตประจำวัน การทำดีไม่ได้หมายถึงการทำเพื่อตัวเองเพียงอย่างเดียว แต่ยังหมายถึงการลดเวรกรรม และสร้างความสงบให้กับทั้งตัวเราและผู้อื่น การใส่ใจต่อกายกรรม วจีกรรม และมโนกรรม เป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้เราเตรียมพร้อมสำหรับความตาย และวิบากกรรมที่ตามมา เมื่อวิญญาณตายทั้งกลมยังคงติดอยู่กับโลก พวกเขามักปรากฏในรูปแบบของเสียง รอยเมา หรือภาพลางๆ การปรากฏเหล่านี้เป็นสัญญาณของความค้างคาใจ และเวรกรรมที่ยังไม่ได้ชำระ การเห็นหรือสัมผัสปรากฏการณ์เหล่านี้ไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาติ แต่เป็นผลของกรรมที่สะสมและผูกพันวิญญาณกับโลก ผู้ที่ตายทั้งกลมและยังไม่สามารถปล่อยวาง มักจะถูกดึงดูดด้วยความโลภ ความโกรธ หรือความเสียใจ การพยายามเข้าใจและยอมรับความจริงของชีวิต การเกิดและการตาย จะช่วยให้เราปรับปรุงการดำเนินชีวิตให้มีสติ และไม่ยึดติดกับสิ่งใดมากเกินไป การทำบุญ การให้อภัย และการเจริญสมาธิภาวนา เป็นหนทางที่จะช่วยลดวิบากกรรม และทำให้วิญญาณสงบ การปล่อยวางเป็นกุญแจสำคัญ การยึดติดกับความทุกข์ ความโกรธ หรือความเสียใจ ทำให้วิญญาณไม่สามารถจากไปได้ การตายทั้งกลมเกิดขึ้นบ่อยครั้ง กับผู้ที่ยังไม่สามารถปล่อยวางสิ่งเหล่านี้ได้ การมีสติและทำจิตใจให้บริสุทธิ์ก่อนตาย จะช่วยลดความทุกข์และทำให้วิญญาณสามารถเดินทางไปสู่ภพใหม่อย่างสงบ สำหรับผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ การเรียนรู้จากเรื่องราวเหล่านี้เป็นข้อเตือนใจให้เราตระหนักถึงผลของกรรม การกระทำของเรามีผลทั้งต่อชีวิตปัจจุบันและอนาคต การทำความดี การให้อภัย การทำบุญ และการเจริญสมาธิภาวนา จะช่วยลดวิบากกรรม และสร้างชีวิตที่สงบและมีความหมาย การตายทั้งกลมเป็นบทเรียนที่ทรงพลัง สอนให้เราเห็นความไม่แน่นอนของชีวิต และความจำเป็นในการทำความดี การตระหนักถึงความจริงของชีวิตและเวรกรรม ช่วยให้เรามีสติ มีความเมตตา และพร้อมสำหรับการจากไปเมื่อถึงเวลา การปล่อยวางความโกรธ ความเสียใจ และความยึดติด เป็นหนทางที่จะช่วยให้วิญญาณสงบ และหลุดพ้นจากพันธกรรม ในท้ายที่สุด เรื่องราวการตายทั้งกลม เป็นเครื่องเตือนใจให้เราใส่ใจต่อการกระทำของตนเอง ไม่ว่าจะเป็นกายกรรม วจีกรรม หรือมโนกรรม การทำความดี การขอขมา และการเจริญสมาธิภาวนา เป็นหนทางสำคัญที่จะช่วยลดวิบากกรรม ทำให้ชีวิตสงบ และเตรียมจิตใจให้พร้อมสำหรับการตาย เมื่อเราพิจารณาเรื่องการตายทั้งกลม สิ่งที่สำคัญคือการเข้าใจความเชื่อมโยงระหว่างชีวิต การกระทำ และเวรกรรม ชีวิตคนเรานั้นเต็มไปด้วยการกระทำที่สร้างผลทั้งทางกาย วาจา และใจ การตายอย่างกระทันหันมักเกิดขึ้นกับผู้ที่ยังมีความผูกพันมากเกินไปกับสิ่งต่างๆ ในโลก ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สิน ความรัก หรือความโกรธ ความเสียใจเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผูกพันวิญญาณไว้กับโลกมนุษย์ทำให้วิญญาณไม่สามารถไปสู่ภพใหม่ได้อย่างสงบ สภาพจิตของผู้ที่ตายทั้งกลม มักเต็มไปด้วยความคับข้องใจ ความกลัว และความเสียใจ ความทุกข์เหล่านี้เกิดจากกรรมเก่าและกรรมใหม่ที่สะสมมาตลอดชีวิต บางครั้งพวกเขายังมีความโกรธต่อผู้ที่ทำร้ายตน หรือเสียใจต่อสิ่งที่พลาดโอกาสในชีวิต การไม่สามารถปล่อยวางความโกรธและความเสียใจ เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้วิญญาณไม่สงบ ในพุทธศาสนา กรรมเป็นผลของการกระทำ การทำชั่วหรือทำดีในชีวิตประจำวัน จะสะสมเป็นวิบากกรรม การตายทั้งกลมเป็นตัวเตือนใจให้เราตระหนักถึงผลของกรรม และทำให้เราพยายามปรับปรุงพฤติกรรมให้เหมาะสม การทำความดี การเจริญสมาธิภาวนา และการทำจิตใจให้บริสุทธิ์ เป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยลดผลกระทบจากเวรกรรม เรื่องราวของผู้ที่ตายทั้งกลม สะท้อนให้เห็นถึงความไม่แน่นอนของชีวิต และความสำคัญของการทำความดี ผู้ที่สามารถทำความดีและชำระเวรกรรมได้ก่อนตาย แม้ว่าจะตายกระทันหัน วิญญาณก็สามารถสงบและไปสู่ภพใหม่ได้อย่างมีความสุข แต่ผู้ที่ยังมีความโกรธ ความเสียใจ หรือความหลงติดอยู่ วิญญาณมักจะวนเวียนอยู่กับโลกมนุษย์ การผูกพันกับโลกไม่เพียงแต่เกิดกับผู้ตายเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ การเห็นหรือสัมผัสปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ เช่น เสียง รอยเงา หรือภาพลางๆ เป็นสิ่งที่เตือนให้เราตระหนักถึงผลของกรรม และความไม่แน่นอนของชีวิต การเรียนรู้และปรับปรุงตนเองจากเรื่องราวเหล่านี้ จะช่วยให้ชีวิตของเรามีสติ มีความเมตตา และไม่ยึดติดกับสิ่งที่ไม่ถาวร เวรกรรมที่ผูกพันชีวิตและความทุกข์ มักเกิดจากความโกรธ ความเสียใจ ความโลภ และความอยากได้อยากมี การตายทั้งกลมเป็นการสะท้อนว่าการกระทำเช่นนี้มีผลต่อชีวิตและหลังความตาย การทำความดี การให้อภัย และการปล่อยวางความโกรธเป็นหนทางสำคัญที่จะช่วยให้วิญญาณสงบ ผู้ที่ตายทั้งกลมมักปรากฏในสถานที่ที่พวกเขายังคงมีความผูกพัน เช่น บ้านเดิม สถานที่ทำงาน หรือสถานที่เกิดเหตุ ความผูกพันเหล่านี้ทำให้วิญญาณไม่สามารถหลุดพ้นไปสู่ภพใหม่ได้ง่าย การปล่อยวางและการทำจิตใจให้บริสุทธิ์จึงเป็นสิ่งสำคัญที่สุด การตายทั้งกลมสอนให้เราเห็นคุณค่าของชีวิต การกระทำใด ๆ ของเราล้วนมีผลทั้งต่อชีวิตปัจจุบันและอนาคต การใส่ใจต่อกายกรรม วจีกรรม และมโนกรรม จะช่วยให้เราดำเนินชีวิตอย่างมีสติ การทำบุญ การขอขมา และการเจริญสมาธิภาวนา จะช่วยลดวิบากกรรม และสร้างจิตใจที่สงบ ผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่สามารถเรียนรู้จากเรื่องราวเหล่านี้เพื่อปรับปรุงตนเอง การใส่ใจต่อกรรมและผลของการกระทำจะช่วยให้เรามีชีวิตที่สงบและมีความหมาย การเข้าใจความไม่เที่ยงของชีวิต และความสำคัญของการทำความดี จะช่วยให้เราพร้อมสำหรับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด การปล่อยวางความโกรธ ความเสียใจ และความโลภเป็นกุญแจสำคัญ ผู้ที่สามารถทำได้ก่อนตาย แม้ว่าจะตายกระทันหัน วิญญาณก็สามารถสงบและหลุดพ้นจากพันธกรรม การตระหนักถึงความจริงของชีวิตและเวรกรรม ช่วยให้เรามีสติ มีความเมตตา และสามารถดำเนินชีวิตด้วยความเข้าใจ ในท้ายที่สุด เรื่องราวของการตายทั้งกลม เป็นเครื่องเตือนใจให้เราตระหนักถึงผลของกรรม การทำความดี การให้อภัย การทำบุญ และการเจริญสมาธิภาวนา จะช่วยลดวิบากกรรม ทำให้ชีวิตสงบ และเตรียมจิตใจให้พร้อมสำหรับการตาย การปล่อยวางความโกรธ ความเสียใจ และความยึดติด เป็นหนทางที่จะช่วยให้วิญญาณสงบ และหลุดพ้นจากพันธกรรม เมื่อเราเข้าใจเรื่องการตายทั้งกลม สิ่งที่ชัดเจนคือ ชีวิตไม่เที่ยง ไม่มีใครสามารถคาดเดาได้ว่าชีวิตจะสิ้นสุดเมื่อใด การตายกระทันหัน สะท้อนถึงความไม่พร้อม และความค้างคาใจของวิญญาณ ที่ยังมีความผูกพันกับโลก ไม่ว่าจะเป็นความเสียใจ ความโกรธ หรือความโลภ สิ่งเหล่านี้ทำให้วิญญาณยังไม่สามารถปล่อยวาง และไปสู่ภพใหม่ได้ ผู้ที่ตายทั้งกลม หลายครั้งปรากฏในเรื่องเล่าของผู้ที่สามารถติดต่อวิญญาณ หรือผู้ที่มีประสบการณ์เหนือธรรมชาติ พวกเขามักมีความคับข้องใจและยึดติดกับสิ่งต่างๆ ในโลก เช่นบ้าน ที่ดิน ทรัพย์สิน หรือแม้กระทั่งความรักที่ยังไม่สมบูรณ์ วิญญาณเหล่านี้ยังคงวนเวียนอยู่กับผู้ที่เกี่ยวข้องกับกรรมของตน เพื่อแก้แค้น หรือสะสางความค้างคาใจ เวรกรรมที่ผูกพันชีวิตและความทุกข์ เกิดจากการกระทำที่สะสมทั้งอดีตและปัจจุบัน กรรมชั่ว เช่นการทำร้ายผู้อื่น การโกหก หลอกลวง หรือการละเลยต่อผู้อื่น ล้วนเป็นสาเหตุที่ทำให้วิญญาณไม่สงบ การตระหนักถึงความจริงนี้ช่วยให้เรารู้จักระวังการกระทำของตนเอง และปรับปรุงชีวิตให้เหมาะสม การปล่อยวางความโกรธ ความเสียใจ และความโลภเป็นสิ่งสำคัญที่สุด การยึดติดกับความทุกข์ทำให้วิญญาณไม่สามารถจากไปได้ การตายทั้งกลมมักเกิดกับผู้ที่ยังไม่สามารถปล่อยวางสิ่งเหล่านี้ได้ การทำบุญ การขอขมา และการเจริญสมาธิภาวนา จะช่วยลดวิบากกรรม และเตรียมจิตใจให้พร้อมสำหรับการจากไป ชีวิตของผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ สามารถเรียนรู้จากเรื่องราวเหล่านี้ การตระหนักถึงผลของกรรม และความไม่เที่ยงของชีวิต จะช่วยให้เราดำเนินชีวิตด้วยสติ มีความเมตตา และไม่ยึดติดกับสิ่งที่ไม่ถาวร การทำความดี การให้อภัย และการเจริญสมาธิภาวนา เป็นหนทางที่จะช่วยลดวิบากกรรม และทำให้ชีวิตสงบ ผู้ที่ตายทั้งกลมและยังไม่สามารถปล่อยวาง วิญญาณมักปรากฏในรูปแบบของเสียง รอยเงา หรือภาพลางๆ การปรากฏเหล่านี้สะท้อนถึงความค้างคาใจ และเวรกรรมที่ยังไม่ได้ชำระ การเห็นหรือสัมผัสปรากฏการณ์เหล่านี้ไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาติ แต่เป็นผลของกรรมที่สะสมและผูกพันวิญญาณกับโลก ความตายทั้งกลมสอนให้เราเห็นคุณค่าของชีวิต การกระทำใด ๆ ของเรามีผลทั้งต่อชีวิตปัจจุบันและอนาคต การใส่ใจต่อกายกรรม วจีกรรม และมโนกรรม เป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้เราดำเนินชีวิตอย่างมีสติ การทำความดี การขอขมา และการเจริญสมาธิภาวนา จะช่วยลดวิบากกรรม และสร้างจิตใจที่สงบ เรื่องราวของผู้ที่ตายทั้งกลม ยังสะท้อนให้เราเห็นถึงความสำคัญของการทำความดี และชำระเวรกรรม การทำดีไม่ได้หมายถึงการทำเพื่อตัวเองเพียงอย่างเดียว แต่ยังหมายถึงลดเวรกรรม และสร้างความสงบให้กับทั้งตัวเราและผู้อื่น การตระหนักถึงความจริงของชีวิตและเวรกรรม ช่วยให้เรามีสติ มีความเมตตา และสามารถดำเนินชีวิตด้วยความเข้าใจ ผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ ควรเรียนรู้จากเรื่องราวเหล่านี้ การทำความดี การให้อภัย การทำบุญ และการเจริญสมาธิภาวนา เป็นวิธีที่จะช่วยลดวิบากกรรม และสร้างชีวิตที่สงบและมีความหมาย การปล่อยวางความโกรธ ความเสียใจ และความยึดติด เป็นหนทางที่จะช่วยให้วิญญาณสงบ การตายทั้งกลม เป็นบทเรียนที่ทรงพลัง สอนให้เราเห็นความไม่แน่นอนของชีวิต และความจำเป็นในการทำความดี ตระหนักถึงความจริงของชีวิตและเวรกรรม ช่วยให้เรามีสติ มีความเมตตา และพร้อมสำหรับการจากไปเมื่อถึงเวลา ปล่อยวางความโกรธ ความเสียใจ และความยึดติด เป็นหนทางที่จะช่วยให้วิญญาณสงบ และหลุดพ้นจากพันธกรรม เมื่อเราทบทวนเรื่องราวเหล่านี้ เราจะเข้าใจว่า เวรกรรมและความทุกข์เป็นสิ่งที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ แต่เราสามารถลดความทุกข์นั้นได้ด้วยการปรับปรุงตนเอง การทำความดี การให้อภัย และการทำจิตใจให้บริสุทธิ์ การตายทั้งกลมเป็นเครื่องเตือนใจให้เราใช้ชีวิตอย่างมีสติ มีความเมตตา และใส่ใจต่อการกระทำของตัวเอง ท้ายที่สุด การตายทั้งกลมเป็นบทเรียนอันล้ำค่า ให้เราเห็นถึงความไม่แน่นอนของชีวิต และความสำคัญของการทำความดี ปล่อยวางความโกรธ ความเสียใจ และความยึดติด เป็นหนทางสำคัญที่จะช่วยให้วิญญาณสงบ และทำให้ชีวิตของเรามีความหมายและสงบสุข ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมจนจบ จากช่องกรรมไม่เคยโกหก หากชอบเรื่องราวของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดเรื่องลึกลับอีกมากมาย แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ